เนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีความสวยงาม
อ่าครับ
ผมเรียนอย่างนี้คือศิลปะเชิงช่างเนี่ยช่างแกะเนี่ยได้ได้ลงตัวแล้วก็สวยงาม
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
โค้ชวันนั้นที่เราตอบคำถามอ่ะ
ครับ
มีคนถามเรื่องพระเออเรื่องของ ข้างอู่
ครับ
เออที่ ถามว่ามันแบ่ง ได้กี่พิมพ์แล้วมีหน้ามีตา ไหม
อืมจำได้จำได้พี่
เออจำได้ไหม
ครับ
เออแล้ว เดี๋ยวเรามาทำคลิปตัวนี้แยกให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจมากขึ้นไหม
ได้ได้ครับพี่
เออเออ ที่มีรูปอยู่ไม่ไม่แน่ใจว่าเออตอนเนี้ยข้างอู่เนี่ย มันแบ่งยังไงมั้ง
ข้างอู่เนี่ยที่แยกออกมาได้พี่มันจะมีอยู่สามแบบ
ครับผม
<coughs> สามแบบพิมพ์
อ่า
นะฮะที่เรียกว่าข้างอู่ก็คือหนึ่งเป็นข้างอู่พิมพ์ใหญ่ สองข้างอู่พิมพ์กลาง
พิมพ์ใหญ่นี่ก็คือในรูปรูปพี่นี่ป่ะ
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่อ่าแล้วก็มีอู่พิมพ์กลางแล้วก็อู่พิมพ์เล็ก
อ๋อ
นะฮะ
อันนี้อู่พิมพ์ใหญ่ อันนี้มาดูอู่พิมพ์กลาง อู่พิมพ์กลาง
อ่าอันนั้นก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นพิมพ์กลาง
อันนี้
อ่าอันนี้จะเป็นอู่พิมพ์กลาง
อันนี้พิมพ์กลางนะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอู่พิมพ์เล็ก
ก็ พิมพ์เล็ก
ครับ
พิมพ์เล็กคือรูป นี้ นะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นอู่พิมพ์เล็ก อู่ลายขาด
โอเค
ทีนี้ในพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบ
ครับ
คือคือคือเรียนอย่างนี้พี่ เอ่อพระข้างอู่เนี่ย อันนี้ทำทำความทำทำความเข้าใจก่อน
อันนี้ก็ องค์องค์นี้ก็อู่พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า
คือเรียนอย่างนี้พี่พระข้างอู่เนี่ย
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่ายันอู่เนี่ย
ครับ
หรือยันอุณาโลมเนี่ย
ครับ
หลวงปู่ศุขท่านเนี่ยเป็นยันเป็นยันที่หลวงปู่ใช้เสมอ
อ่าครับผม
ทีนี้ช่างที่ทำแม่พิมพ์เนี่ย นะฮะ
ครับ
เขาก็เอายันตัวสำคัญเนี่ย
อ่า
เอามาลงไว้ในแม่พิมพ์
ครับ
แต่ทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่า แต่ละพิมพ์ในข้างอู่เนี่ย
อืม
ทำไมถึงมีหลายแบบ
อ่า
เพราะช่างแต่ละคนเนี่ย
ก็คือ
แกะพิมพ์แล้วเนี่ยเอามาเทหล่อแล้วมาถวายหลวงปู่
อืม
มันเลยทำให้เห็นหลายลักษณะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจ
ในยันอุ
อาจจะมี หลายช่าง
ใช่ฮะ
เพราะขนาดของอู่ก็เลยไม่เท่ากันแต่เรามาแยกกันเอง
ใช่ฮะ ใช่เรามาแยกให้เห็น
อ่าครับ
เรามาแยกให้เห็นทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้อย่างอย่างอย่างในสององค์นี้ที่เป็นอุพิมพ์ใหญ่เนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าอุพิมพ์ใหญ่เนี่ย
ครับ
ให้มีมีสององค์พี่พี่สังเกตดูดีๆในองค์ที่เป็นฉากเทา
ครับ
กับองค์ที่เป็นตลับเอ่อใส่ในตลับเนี่ยที่เป็นฉากสีแดงเนี่ย
ครับ
พี่สังเกตดูเห็นไหมฮะยันอู่เนี่ยในการวางเนี่ย หันหัวออกแต่ว่าแต่ว่า
อ่า
ลักษณะยันเนี่ยเขียน ไม่เหมือนกันเพราะเป็นคนละช่าง พี่สังเกตดูดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองเอาเปรียบเทียบกัน
อ่าพี่ลองถ้ามาวางถ้ามาวางคู่กันเนี่ยจะเห็นเลยพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ทำวางคู่กันได้ป่ะถ้าวางคู่กันได้เนี่ยพี่จะเห็นเลย
เดี๋ยวพี่ลองไปตัดต่อดู
อ่านั่นแหละ
จะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้เห็น
ลักษณะเห็นไหมฮะ แล้วทำไมถึงเรียกพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์พระเห็นไหมจะล่ำ
อ่าองค์พระล่ำกว่า
ยันเส้นใหญ่
อันนี้อีก
ยันที่เป็นยันอู่เส้นจะใหญ่
อ่าเส้นเส้นของยัน
ๆใช่ฮะเห็นไหมฮะเส้นจะหนาหนาใหญ่ๆ
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็ประทับฐานบัวคว่ำบัวหงาย
อ่าครับผม
นะฮะแล้วจะมีอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็คือหัวออก เห็นไหมฮะหัวออกก็หมายความว่าไอตัวปลายยันปลายตัวหัวอู่เนี่ย
หัวออก ครับ
จะหันออกด้านด้านเอ่อด้านซุ้มพระ
อ่าครับผมก็คือก็คือ
อ่า
<coughs> จะหันมาอีกฝั่งของของยันนี้
จะหันออกจากไหล่พระเห็นไหมฮะไหล่เห็นไหมฮะจะเห็นไหมฮะจะหันออกทีนี้มันจะมีอู่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นอู่พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน
อ่า อ่า ครับ
หัวยันเนี่ยจะหันด้านเข้าหาไหล่พระ
ครับ
ทั้งสองด้าน
ครับผม
อันนี้ก็พบเจอน้อย
แล้วที่มีมีคนถามเรื่องว่า พระเอ่อ
ข้างอู่
อากูมีหน้ามีตาไหม
อ่ะผมส่งรูปพิมพ์ใหญ่มาให้พี่ดู
อ่า อ่า
อันนั้นก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็จะให้คุณผู้ชมได้ดู
อันนี้รุ่นน้องผมเพิ่งซื้อได้มา
อ่าครับผมอันเนี้ยอันเนี้ยคือมีหน้ามีตาหน้ามีหน้ามีตาก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มากกว่านี้
ใช่ฮะพี่สังเกตดูว่าอุด้านไหล่ซ้ายองค์พระพี่เห็นไหมพี่ดูดูเห็นไหมฮะไอ้ตรงปลายยันเนี่ยจะขีดตรงลงมาอันนี้เป็นเอกลักษณ์ช่างที่เขาแกะพิมพ์นี้เลย
อ่า
โอ้เห็นไหมฮะ ตรงตำแหน่งตรงนี้ เห็นไหมฮะถ้าเทียบกัน
ครับ
เห็นไหมฮะปลายยันตัวนี้จะเป็นเส้นตรงๆมา อ่า
ก็คือถ้าเกิดเราเรามองจากเนี้ยตรงไอ้ตรงที่พี่วงคือถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมฮะนี่จริงๆเนี่ยองค์นี้กับองค์นี้คือเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าต่างกันก็คือองค์องค์ที่รุ่นน้องผมซื้อมาได้เนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นพระที่สวย
นี่นะ อ่า อ่า
เห็นไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ใหญ่เลยเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยายคุณผู้ชมดูนิดนึงว่าเอ่อลักษณะของของ
ใช่ แล้วอีก อ่า
เอ่อ เรื่องของหน้าตาที่ที่คุณผู้ชมถามว่ามีหน้ามีตา มีหน้ามีตาก็ประมาณนี้
ใช่ใช่พี่ทีนี้อีกข้อหนึ่งพี่สังเกตดู
ครับ
พี่ดูวงแขน
ครับ
ดูเฉพาะวงแขนพี่เห็นไหมเหมือนพิมพ์อะไรพี่เห็นไหม
อ่าวงแขน
อ่าเฉพาะวงแขนเลยเหมือนอะไรเหมือนพิมพ์อะไรพี่
ครับ ก็ ประภามณฑล
ถูกต้อง
ครับ นะ
นี่แหละก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือองค์พระมาจากประภามณฑลนี่แหละ
ครับครับผม
ประภามณฑลพิมพ์รัศมีไม่มีรัศมีทีนี้ช่างเขาเนี่ยก็คือ
ครับ
อ่า พิมพ์ที่ไม่มีรัศมีเนี่ยเขาก็มาเติมยันอุณาโลมเข้าไป ก็คือก็เป็นแม่พิมพ์ที่ ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งแม่พิมพ์
ครับผม
เขาเรียกว่าการโอนถ่ายแบบพิมพ์ในเทปเก่าๆที่ผมเคยบรรยายเอาไว้
ครับ แล้วก็ เริ่มเริ่มมีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่พี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งพี่ลองดูเห็นไหมฮะฐานบัวคว่ำบัวหงายอยู่ในพิมพ์ประภามณฑลคือถ้าเอาไอพิมพ์เนี้ยถ้าเอาอู่ออกเนี่ยเห็นไหมก็คือประภามณฑล
ครับ ใช่
ไม่มีรัศมี
ใช่ครับ นะครับอ่า นะครับ
อันนี้ก็คือบัวเห็นไหมบัวนิยมเลยบัวคว่ำบัวหงายบัวแบบนี้
ครับผม
อ่าอันนี้ก็คือแม่พิมพ์ใหญ่
ครับ
อ่าทีนี้ถัดมาพิมพ์กลางพี่
นะครับโอเค งั้นเดี๋ยวลงมาดูเรื่องของพิมพ์กลางนะครับ
ครับ
พิมพ์กลาง
อ่าทีนี้มาพิมพ์กลาง
เมื่อกี้ลืมถามพิมพ์ใหญ่เนี่ย เรื่องของเนื้อหาเนี่ย เนื้อเนื้อหามวลสารเนี่ย
ก็เป็นตะกั่ว
มี มีตะกั่วตะกั่ว ผสมส่วนผสมชินเงินหรือว่าเป็น
มีทั้งสองรูปแบบ
ทั้งเป็นทั้งสองรูปแบบ
อ่ามีทั้งสองรูปแบบเพราะว่าการเทของช่างเนี่ยที่เอามาให้วัดปากคลองเนี่ยแล้วแต่ความถนัดคือช่างมีวัสดุอะไรเขาก็เทมาบางองค์ก็ผสมเงินมา
ครับ
บางองค์ก็ แกะตะกั่ว
เพราะฉะนั้นตัวมีทั้งเอ่อเป็นถ้าเกิดเราเรียกง่ายๆก็คือตะกั่วน้ำนมกับตะกั่วชินเงิน
ฮะ ใช่เป็นตะกั่วผสมเงิน
อ่าครับผม
มีมีสองลักษณะ
ตอนนี้มาดูเรื่องของพิมพ์กลางพิมพ์กลางเอาพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่แตกต่างกันยังไง
อ่ะพี่ดูเรื่องยันเห็นไหมยันตัวอุณาโลมเห็นไหมหัวยันอ่ะจะเล็กกว่า
ครับ
เห็นไหมฮะลักษณะหัวยัน
ครับผม
เห็นไหมฮะเส้นหัวยันเนี่ยจะจะเล็กๆถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยหัวจะกว้างๆ
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็ลักษณะองค์พระเนี่ยวงแขนองค์พระเนี่ยจะแคบกว่า
อ่าครับผม
เห็นไหมฮะจะไม่เป็นเหมือนประภามณฑล
ครับ
ในหมวดนิยม
ครับผม
เห็นไหมฮะ ข้อแตกต่าง
อืมครับผม
<coughs> วิธีการแบ่งแยกพิมพ์
ครับ
แต่ทีเนี้ยบางทีคนคนยังไม่ได้เห็นพระเยอะมากเขาก็พอเห็นปุ๊บมีอุมีอุก็เข้าใจว่า เอ่อมีมูลค่าแพงไปซะทั้งหมด
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในในอู่พิมพ์ใหญ่เนี่ยในนักเล่นสมัยก่อนเนี่ยจะซื้อเนี่ยราคาจะแพงกว่าในอู่หมวดพิมพ์อื่น
อืมอืมครับ
มันจะมีแบ่งแยกจริงๆนักเล่นรุ่นเก่าเขาก็มีการมีการซื้อที่ที่แตกต่างกัน
ครับ
ในเรื่องของมูลค่า
ครับ นะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเรียนอย่างนี้คือถ้าไปเจอในพิมพ์อย่างพิมพ์กลางองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวย
ครับ
องค์จริงเนี่ยเป็นพระที่ขาวอย่างนี้ก็คือ
จริงๆแล้ว
มีมูลค่าสูง
ณณปัจจุบันดูเรื่องของความสวยความสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะพี่ดูด้านหลังองค์นี้เป็นองค์ที่แปลกองค์นี้ก็จะจานกับหัว
ครับ
เป็นยันพุทธมนโลกใหญ่เห็นไหมฮะ
ครับผมอ่าใช่อันนี้กลับหัวเลย
เห็นไหมฮะ จะจานกับหัว
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็น option ที่แปลก แต่จริงๆแล้ว เอ่อไม่ได้ไม่คือเข้าใจว่าถ้าเอ่อ พระท่านที่จานเนี่ยเข้าใจว่าคือท่านจับมาลักษณะจะกลับหัวไม่กลับหัวท่านก็เขียนไปเลยอ่าท่านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู ไม่ไม่ได้ไม่ได้พลิกดูก่อนนะ
ใช่ท่านก็เขียนไปอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยก็ลองมีมียันพุทธมนโลกใหญ่ให้ดูด้วยองค์นี้
ครับผมนะครับ
อย่างองค์นี้ก็ราคามูลค่าปัจจุบันนี้ก็มีมูลค่าสูงเพราะเป็นพระที่สวยองค์จริงนี้ขาวมากพระองค์นี้
ครับผม ส่วนพิมพ์
องค์นี้ก็รุ่นน้องซื้อซื้อได้
ครับ
ก็สนิทกับพี่ดีน้องเต๋า
อ๋อครับ
อ่าน้องเต๋าแม่กองเป็นผู้ครอบครองในในมือแรก
ครับ ก็ไม่ได้ พระจริงๆที่เรานำมาศึกษาเนี่ยบางบางส่วนก็ไม่ได้อยู่กับเรา
ใช่จริงๆแล้วถามว่ามีพระผมองค์ไว้ในนี้ไม่มีก็ล่าสุดเนี่ยพี่ก็ ผมเพิ่งโทรสดๆไปเลยขอให้รุ่นน้องผมส่งอุไหล่ขาดมาพิมพ์เล็ก
ครับผม
เพราะว่าพระของเขาเป็นพระดูง่าย
ครับ
นะก็เลยก่อนจะเข้ารายการก็โทรไปช่วยอนุเคราะห์ส่งรูปมาให้หน่อย
อ่าครับผมไม่ได้พูดถึง
อ่าองค์นี้ก็ปู่ไหล่ขาดพิมพ์เล็ก
พูดถึง พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยทำไมถึงเรียกอู่ไหลคาแล้ว
อ่าบริเวณเห็นไหมเราเคยทำไปแล้วในคลิปนั้นแต่ว่าวันนี้เรามาเราแยกให้เห็นว่าเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ต่างกันยังไงเห็นไหมพอพอพิมพ์เล็กเนี่ยวงแขนเขาก็จะออกไปเหมือนกับพวกกลุ่มวัดส้มเสี้ยว
อ่าครับผม
เห็นไหมฮะช่างก็คือจะเป็นช่างกลุ่มในวัด
ช่างช่างกลุ่มนั้น
ใช่กลุ่มในวัดส้มเสี้ยวแล้วก็หัวอู่ก็จะเล็กลง
ครับผม
เห็นไหมฮะอุณาโลมก็จะเล็กลงแล้วก็รวมถึงบัว
ครับ รูปแบบของบัว
ใช่นะฮะ
จะต่างกับพิมพ์ใหญ่โดยชัดเจนเลย
ใช่ฮะจะต่างใช่ครับ
นะครับ
คือพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นพิมพ์ที่มีความสวยงาม
อ่าครับ
ผมเรียนอย่างนี้คือศิลปะเชิงช่างเนี่ยช่างแกะเนี่ยได้ได้ลงตัวแล้วก็สวยงามซึ่งมีมูลค่าในการเช่าหาเนี่ยราคาสูงมาตั้งแต่อดีตแล้วในในหมวดพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เรียนอย่างนี้ว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นเป็นพระที่ปัจจุบันเนี่ยเจอน้อยมาก
ครับ
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะนับองค์ได้ในองค์ที่แท้ๆที่ที่เราเห็น
แล้วผมว่าน่าน่าจะเป็นช่างในกลุ่มที่ทำเนื้อทองแดง
ใช่ในกลุ่มพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
ใช่ในกลุ่มพิมพ์นิยมเพราะว่าศิลปะช่างเขาก็จะสวยงาม
นะครับ ก็เราก็ถือโอกาสนี้นำมา
มาแนะนำ
แนะนำนะครับ
ฮะ
ส่วนไอ้เมื่อกี้พิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กเนื้อหามวลสารนี้
ก็จะเป็น
มีทั้งสองเนื้อป่ะ
จะเป็นชินส่วนใหญ่จะเป็นชินออกเป็นไม่ไม่ไม่ค่อยจะเจอชินที่ผสมเงินละ
อ่าครับ
จะเป็นชินจะเป็นชินน้ำนม
เป็นเนื้อตะกรวด
ใช่ครับจะเป็นตะกั่วนมแต่ส่วนในอู่พิมพ์เล็กเนี่ย
ครับ
ก็ยังพบเจออยู่ ที่เป็นตะกั่วผสมเงินก็มี
ก็จะมีทั้งสอง
ใช่
สองเนื้อหานะ
ใช่ครับเข้าใจว่าน่าจะเทหลายครั้งในหมวดในหมวดอู่พิมพ์เล็กเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยค่อนข้างจะมีจำนวน
ครับผม
ไม่ไม่ได้เทในรอบเดียว
ครับผมส่วนวิธีการดู อ่าอุไหลขาดที่เราเคยทำไปแล้ว
ก็ อ่าเราลองกลับย้อนกลับไปดู
ก็ย้อนกลับ นะครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อวิธีการจำแนกแม่พิมพ์
นะครับผมโอเคก็ คร่าวๆแค่นี้
ครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆก็คุณผู้ชมที่แฟนรายการที่เราถามเรามาว่ามีหน้ามีตาไหมอ่าวันนี้เราก็เอามาบรรยายให้เห็น
ครับ
นะครับ
ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องรายการของเรานะครับก็สำหรับคนที่สนใจพระเครื่องหลวงปู่ศุขนะครับก็ติดตามเราไว้นะครับนอกจากพระเครื่องหลวงปู่ศุขแล้วเนี่ยยังมีพระหล่อพระหล่อแล้วก็คณาจารย์ต่างๆครับ
ครับ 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 ครับ
ที่เราจะทยอยทำ
ครับ
นะครับแล้วก็ ติดตามติดตามได้เลยครับ ปลายปีนี้เรื่องของหนังสือนะครับหนังสือพระเนื้อเมฆสิทธิ์ นะครับโดยพจน์เก้าเทวานะครับเดี๋ยวกดติดตามไปเลยครับ
ครับ
นะครับผมโอเคครับผมงั้นวันนี้ผมสองคน
ครับ
ครับลาไปก่อนเนาะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ